ที่มาที่ไปจุดเริ่มของการที่เราจะมาใส่ใจดูแลปัญหาเรื่อง ป่าป่าในพื้นที่นะครับเมื่อก่อนนี้มันคงจะเป็นด้วยจิตวิญญาณของความเป็นห่วงเป็นใยเห็นการบุกรุกการทำลายจาก เพื่อนบ้านข้างเคียงอำเภอข้างเคียงเขา ตัดไม้ บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ ใช้ทรัพยากรป่าไม้สิ้นเปลืองนะครับ ก็เลยอยากจะเอ๊ะทำยังไงเราจะ ป้องกันไม่ให้การบุกรุกเข้ามาทำลายธรรมชาติ อย่าง มมหาศาลถึงขนาดนี้มันหมายถึงว่าไม่ได้แบบเป็นทรัพยากรที่เป็นต้นไม้ไม้แปรรูปอะไรอย่างนี้มันเป็นแหล่งอาหารแหล่งสมุนไพรก็ถูก มาขนออกไปจากพื้นที่เราเป็นจำนวนมากๆเลยถ้าถือปล่อยอย่างนี้ก็คงไม่เหลือแน่จุดเริ่มคิดตรงนั้นว่าเอ๊ะทำไมเราเป็นผู้นำเป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่บ้าน เราปกป้องพื้นที่ไม่ได้มันก็คงไม่ใช่เราก็เลยต้องเรียก ชาวบ้านมาคุยกันว่าเราจะจะ ปกป้องพื้นที่เราให้เป็นแหล่งอาหารสมอุดมสมบูรณ์อย่างนี้ได้ไปช่วยลูกช่วยหลานเราได้ยังไงตรงนี้มันเริ่มเริ่มคิดกันที่จะมาวางแผนว่ากำหนดอาณาเขตกำหนด คนที่จะเข้าไปดูแลในพื้นที่ก็เริ่มจากตัวผมเองเป็นตัวอย่าง เพราะว่าเราจะต้องมีการไปสอดส่องดูแล ผลักดันคนที่เข้ามาในพื้นที่ หรือเป็นการผ่อนปลนก็คือให้นำไปกินบริโภคพอได้เพื่อนบ้านเรามาแต่ถ้ามาขนกันไปเป็นรถๆไปเป็นการค้าการขายเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอเนี่ยเราก็นอกจากจะป้องกันที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยเราก็คงจะต้องคิด เสริมป่ายังไงให้ป่ามันฟื้นยังไงตรงนี้เป็นประเด็นเป็นปัจจัยสำคัญที่เราจะต้องนำเรื่องหารือในชุมชนเลย ทำเพียงลำพังเราไม่ได้อันตรายมากเมื่อก่อนก็เคย คิดว่าทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่ก็ขอบคุณพระเจ้าจริงๆเลยขอบคุณบุญกุศลหรือว่า คุ้มครองคน คนที่ตั้งใจดีเจตนาดีต่อบ้านเมืองต่อแผ่นดินเนี่ยผมว่าแผ่นดินก็มีความศักดิ์สิทธิ์ ผมเองก็ถูกปองร้ายจากพวก ลักลอบตัดไม้ พวกกลุ่มอิทธิพล ถ้ามีการตัดไม้มันก็จะมีพวกกลุ่มยาเสพติดเข้ามาอยู่ในนั้น พวกนี้ก็จะสามารถทำได้ทุกอย่างเมื่อจนตัวขึ้นมา ซึ่งเขาอยู่ในมุมมืดเราอยู่ที่แจ้งมันก็อันตราย ท้ายที่สุดคิดว่าทำเพียงลำพังเพียงอุดมการณ์ของเราคนเดียวมันไม่ได้ไงต้องหาแนวร่วมเลยต้องเข้าไปปรึกษาข้างป่าไม้ที่ สำนักสี่ พิษณุโลกเรานะครับแล้วก็มีส่วน ส่งเสริมฝ่ายส่วนจัดการป่าชุมชนเนี่ยเขาจะวางแผนช่วยเป็นอย่างดีเพราะนั้นเป็นความคิดที่ว่าเออ ถ้าอย่างนั้น ก็เราต้องขออนุญาต กำหนดพื้นที่ที่จะให้เป็นทางการสักทีกำหนดให้เป็นพื้นที่ป่าชุมชน ในตำบลในพื้นที่แต่ละหมู่ขึ้นมา เพราะตอนแรกๆก็ลำบากมากมันก็มีฝ่ายทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยปัญหานั่นคือปัญหาฝ่ายเห็นด้วยก็สนับสนุนให้กำลังใจมาช่วยปลูกช่วยกันไฟทำอะไรกันไปต่อเนื่องทุกปีทุกปีมา เริ่มทำมาตั้งแต่ป่าชุมชนยังไม่เป็นรูปเป็นร่างอย่างปัจจุบัน ทุกวันนี้ถือว่าดีเมื่อก่อนย้อนไปปีสี่ห้าเนี่ย สู้กันชนิดว่าเพราะหัวใจสู้เท่านั้นเอง ป่ามันไม่ได้ให้ คำว่าแค่ป่าป่าเป็นที่มาของแหล่งอาหารไปละตอนนี้ชาวบ้านเริ่มมาอยู่ข้างเราข้างเราเยอะขึ้นเยอะขึ้นป่าเป็นแหล่งอาหารเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นแหล่งสมุนไพร เป็นแหล่งฟอกอากาศให้เราชาวบ้านรู้เลยว่าป่าไม้หมด น้ำหมดแน่ไม่มีน้ำใช้ในการเกษตรแหล่ง อาหารทางปูปลาใดที่เคยหากินกันในห้วยหนองคลองบึงก็จะไม่มีครับหายไปเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้มีความสุขตรงที่ว่าเห็นป่าฟื้นมาเห็นพืชสมุนไพรที่ใกล้จะหายสูญพันธุ์ไปแล้วกลับฟื้นคืนมาเป็นจำนวนมากประมาณว่า ชาวบ้านเริ่มเข้าใจเลยว่าเออแต่ก่อนทำไมกำนันถึงบอกพวกเราว่าให้ใช้ ทรัพยากรอย่างประหยัดรู้ค่าของทรัพยากร
เพราะว่าปกติเราจะซื้อของเขาหมดอะอะไรที่เราทำไม่ได้เราก็จะซื้อใช่ไหมแต่นี่พอในป่ามันมีอะเราก็ไม่ต้องไปซื้อแต่หน่อไม้อย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องไปซื้อถ้าเราอยู่ในเมืองเราจะต้องซื้อแทบทุกอย่างแต่อย่างเงี้ยคือของ มันมีตามฤดูกาลอะมันหากินได้ง่ายแต่ถ้าว่าเราอยู่ในเมืองเนี่ยโอ้โหมันมีตลอดอะคือแต่ว่าเราต้องซื้ออะตรงนี้รายจ่ายเราจะน้อยลง ใช่ไหมถ้าเราหาได้เยอะเราก็ไปเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว อ่ามันก็ ตรงนี้ดีถือว่าดีนะถ้าว่าป่าเราสมบูรณ์อย่างเงี้ย ของกินมันก็ สมบูรณ์ตาม ต้นไม้มีน้ำท่าสมบูรณ์แล้วก็ของกินแล้วก็เยอะ แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อกิน อันนี้ถือว่าดีครับถ้าว่าป่าสมบูรณ์นะ ที่เราหากันประจำแล้วก็มีพวก หน่อไม้ มีพวกเห็ดเห็ดก็มีพวกเห็ดหอบอะไรประมาณนี้นะพวกเห็ดที่ว่าเป็นลูกๆอ่ะมีเห็ดหอบมีหน่อไม้มีหน่อกระเจียวพวกบุกตระกูลบุกทั้งหลายพวกที่อยู่ใกล้ๆน้ำก็เป็นอะไรอ่ะผักกูดอ่ะ ถ้าอยู่ใกล้ๆน้ำอ่ะนะพวกนี้เขาจะอยู่ใกล้ๆน้ำมันเป็นพวกพืชตระกูลเฟิร์นอ่ะ มันก็มีกติกาของเขานะบางทีเขาก็เอาไปแค่พอกิน แต่ถ้าใครจะเอาไปขาย มันก็ต้องดูว่าอันไหนแก่ที่ว่ามันควรที่เราจะปล่อยไว้เราก็ปล่อย เพราะว่าปีหน้าเราจะได้กินอีกใช่ไหมล่ะ เราก็หากินในเชิงอนุรักษ์อะ ถ้าเราหาเอาไปทั้งหมดอะวันข้างหน้าเราก็จะไม่มีไง บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องเผื่อไว้บ้าง ถ้าเราช่วยกันอนุรักษ์นะ ผมว่า มันก็จะอยู่กับเราไปจนตาย ถ้าเราหากินแบบ เอาเปรียบป่า มันก็จะอยู่กับเราไม่นาน หากินด้วยอนุรักษ์ด้วยแล้วก็ปลูกด้วย มันก็จะอยู่กับเรานาน เราไม่เอาเปรียบป่าป่าก็จะไม่เอาเปรียบเราไง อยู่กับน้ำ น้ำก็ช่วยเราเราก็อนุรักษ์น้ำเพราะต่างคนต่างคล้ายๆว่า พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน อย่างเงี้ยผมว่ามันจะยั่งยืน
แผนพัฒนาป่าชุมชนเนี่ยก็จะกำหนด กรอบไว้สี่ห้าด้านด้านการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำลำธารด้านการส่งเสริมให้มีปลูกเพิ่มด้านการปลูกป่าเศรษฐกิจเพื่อใช้สอยในชุมชนด้านการอนุรักษ์ต้นน้ำลำธารต่างๆแนวทางอยู่ห้ากรอบด้วยกันแต่จริงๆแล้วในพื้นที่ทำมากกว่าห้าที่เขากำหนดให้ด้วยซ้ำ ยิ่งตอนนี้ แล้วคุณค่า ก็มีมากยิ่งกว่านั้นเขาเรียกว่าโครงการ คาร์บอนเครดิต ซึ่งจะเกิดขึ้นในป่าชุมชนของทุกๆป่าอันนี้อนาคตป่าชุมชนจะมีรายได้จากการมีหุ้นส่วนขายให้กับโลกเราอะนะที่มีคาร์บอน มันจะอยู่ในป่าของเราแล้วก็ตีเป็นมูลค่าต่อไปสิ่งที่สำคัญที่เดินหน้าต่อไปเนี่ย ต้องเร่งรีบทำความเข้าใจให้กับชุมชนที่คนที่ยังไม่เข้าใจเข้าถึงต้องมีการประชาสัมพันธ์ต้องให้รู้เท่าเทียมกันในกฎหมายหรือว่าผลประโยชน์ในป่าชุมชนก็ดีตรงนี้ผมว่าเป็นแผนงานที่จะต้องเร่งประชาสัมพันธ์ให้เข้าใจกฎหมายให้เรียนรู้ว่า ต่อไปป่าชุมชนเราจะเกิดประโยชน์กับชุมชนอะไรได้บ้างนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันมีความ แห้งแล้งมากมันไม่ได้ยินเสียงน้ำอย่างเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีเลยแห้งเลยเห็นต้นหน้าผาแต่ว่า ช่วงที่ผ่านมาเราไปปลูกต้นไม้ไว้ข้างบนข้างบนกันปลูกต้นไม้มั่งปลูกสมุนไพรอะไรเนี่ยอยู่ด้านบนเนี่ยปรากฏว่าน้ำมันกลับขึ้นมาชลประทานมามองเห็นแล้วว่า ต้นทุนของน้ำมีเยอะแล้วนี่ทำลงงบประมาณไว้ให้จะจะเห็นท่อพาดพาดผ่านไปเนี่ยเป็นท่อของกรมชลประทานมาทำน้ำอันนี้ เอาไปใช้ด้านการเกษตรได้เลยครับเป็นน้ำที่ฟื้นมาจากธรรมชาติมาต้นทุนมาจากแหล่ง ป่าป่าชุมชนของเราทั้งนั้นเลยทางป่าชุมชนของเราแล้วก่อนมันไม่อย่างเงี้ยพอมาประกาศป่าป่ามันฟื้นมันก็จะคืนน้ำมาให้กับท้องถิ่นอีกทีหนึ่งทุกวันนี้เรามีความ มีความสุขมีความภูมิใจที่มีแหล่งน้ำอย่างนี้ได้ได้ใช้น้ำให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนได้ครับแล้วพอเดินดูพื้นที่จริงๆอ่ะมันหลากหลาย มันหลากหลายมากๆไปดูจากต้นไม้ งิ้วดอกแดงเนี่ยที่ร่วมกับทางส่วนจัดการป่าสำนักสี่เนี่ยมีพี่น้องมาร่วมงานปลูกป่างิ้วแดงเนี่ยประมาณ สามพัน คน เราก็นึกไม่ถึงว่าทุกคนเห็นความสำคัญในการปลูกป่าแล้วเดี๋ยวเราคงได้ไล่พื้นที่สีเขียวเพิ่มแต่ปรากฏว่าหลังจากปลูกมาปีที่สี่เอ๊ะมันเริ่มออกดอกดอกแดงสะพรั่ง อันนี้มันเป็นเหมือนอารามงามตามันเหมือนเอ๊ะน้ำน่าจะเกิดการท่องเที่ยวได้อันนี้มันก็เลยสอดคล้องกับว่า การอนุรักษ์หรือการฟื้นฟูสภาพป่าหรือมีป่าชุมชนมันไม่ได้แค่เป็นแหล่งอาหารไม่ได้แหล่งสมุนไพรหรือไม่ใช่ว่าแค่ได้ต้นไม้มันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับ สองสามปีข้างหน้าเนี่ยดอกงิ้วเขาคงพร้อมให้โยนโฉมมาดมมามาได้กลิ่นหอมของเกสรดอกงิ้วเสร็จแล้วก็จะเห็น นกนานาชนิดบินมาโดยระบบนิเวศมันกลับมาทันทีหมู่ผึ้งหมู่แมลงต่างๆนานามามากตรงนี้ก็น่าจะเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดเราได้เลยทีเดียวว่ามันเป็นต้นงิ้วป่าใหญ่ที่สุดในเขตนี้ สอดคล้องกับว่าที่ตำบลเราเนี่ยมันมีบึง บึงที่เต็มไปด้วยบัวหลวง บานสะพรั่งขึ้นมาเนี่ยมันจะอร่ามงามตา มันเป็น อะไรทัศนียภาพเป็นวิวที่สวยมากเป็นอะไรที่มองไปถัดจากบัวหลวงถัดไปเป็นนาชาวบ้านที่ก็ปลูกนาข้าวไว้เออ มันก็จะเป็นสีดอกบัวตัดกับสีเขียวของนาของชาวบ้านที่อยู่ใน รอบๆบึงผมคิดว่าเป็น บึงที่น่าพัฒนาอย่างยิ่งซึ่งสำนักงบประมาณก็เห็นแล้วส่งไปให้ครับเขาบอกว่าตรงนี้ต้องทุ่มทุนเยอะๆเพื่อให้สอดคล้องกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะไม่ได้ว่า สร้างวันเดียวสำเร็จแต่ว่าเมื่อมันเปิดตัวได้เนี่ยมันให้ ประโยชน์ให้การ เชิงธุรกิจได้ยาวครับยาวนาน ดีกว่าอื่นๆนะครับคิดว่าไอ้สองจุดนี้น่าจะเป็น อีก ที่หนึ่งที่จะทำให้ ช่วยเหลือพี่น้องด้านด้านฟื้นฟูเศรษฐกิจด้านส่งเสริมให้มีรายได้ในชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นป่าดอกงิ้วแดงก็ดีหรือบึงทุ่งโขงก็ดีที่จะพัฒนาไปในแนวทางของการท่องเที่ยวในตำบลนะครับ แต่สิ่งที่เราอยากเป็นห่วง เราก็อยากจะปลูกฝังให้แนวความคิดของเราเนี่ยไม่ตายไปกับเราเนี่ยก็คงจะมีโครงการอย่างเราจะปลูกต้นไม้จะแนวคิดว่าลูกกับพ่อแม่เนี่ยในครอบครัวเนี่ยช่วยกันปลูก ยกตัวอย่างเช่นพ่อปลูกให้ลูกดูแลต่อ ประมาณว่าอันเนี้ยปลูกไว้กับพ่อนะถึงพ่อจะตายหรือไปอยู่ที่ไหนก็รู้ว่าลูกยังอยู่ในชุมชนอยู่ก็นึกถึงพ่อแม่ที่ปลูกไว้ก็เขาก็จะรู้ได้เลยว่า ต้นไม้เนี่ยเขาปลูกกับมือเขากับพ่อกับแม่เขาแล้วเขาก็ดูแลรดน้ำมาไม่ให้ต้นไม้ของพ่อเขาตายญาติเขาตายเสร็จแล้วณวันนี้เขากลายเป็นคนโตในชุมชนแล้วเนี่ยเขาก็ยังเห็นต้นไม้เขาอยู่ตรงนั้นผมก็ประมาณว่าอาจจะส่งไม้ต่อก็คือปลูกฝังให้เขารู้จักว่ารักตั้งแต่ต้นไม้ที่เขาปลูกและรอบบริเวณต่างๆที่เขามีอยู่ในพื้นที่นั้นๆไม่ว่าจะเป็นป่าชุมชนในที่ดินที่ปลูกไว้ในสาธารณะต่างๆเขาก็คงเป็นเรื่องปลูกจิตสำนึกในการหวงแหนและรักถิ่นเรื่อง ธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมของเขาด้วยครับ